ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางจะยกตัวอย่างเหรียญชนิดละ10 บาทนะครับซึ่งเป็น3เหรียญ3ปีพศที่หายากนะครับ และก็ราคาหน้าเหรียญก็ ค่อนข้างจะสูงนะครับค่อนข้างจะสูงกว่าราคาหน้าเหรียญ เยอะนะครับจึงอยากจะมาแนะนำเพื่อเป็นข้อมูลให้กับ นักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับได้มีข้อมูลในการศึกษา เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ ของไทยครับสำหรับวันนี้ก็ยกตัวอย่างมา3ปีพศซึ่งจะเป็นปีพศอะไรบ้างนะครับ เชิญพี่น้อง รับชมกันได้นะครับก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญ10 บาททั้ง3เหรียญนี้นะครับเราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรา มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทครับ ปีพศ 2536 นะครับ ส่วน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราคานะครับเราก็ควรจะรู้ข้อมูลของเหรียญกันก่อน ข้อมูลของเหรียญนะครับ เหรียญปีพศ 2536 นี้นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะ2สีครับ สีขาวและสีทองครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุยนะครับ บริเวณขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งเป็นจุด4จุด ซึ่งอักษรเบลนี้ครับมีความหมายบอกว่า10มีไว้เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับแก่คน พิการทางสายตานะครับจะได้รับรู้ราคา ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลข10ไทยและเลข10อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง ส่วนด้านขวานะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2536 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2536 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ 10 ล้านนะครับ 556,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าน้อยนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ ที่อยากจะแนะนำนักสะสมเหรียญนะครับที่เป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ได้รับ ให้รับทราบข้อมูลกันนะครับว่าเหรียญรุ่นปีพศ 2536 นี้ มี ลักษณะเป็นยังไงและมีราคาประเมินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนราคาประเมินเหรียญรุ่นนี้นะครับปีพศ 2536 นี้ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ200 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ถือว่า สูงกว่าราคาหน้าเหรียญมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งอาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินหรือเป็นปีพศที่ หายากแล้วละครับ ปีพศที่หายากแล้วก็ ถ้าเป็นเหรียญที่ติดลำดับนะครับราคาก็อาจจะสูงขึ้นถึง 1,000 ถึง 1,500 บาทนะครับสำหรับ เหรียญแต่ละ เหรียญที่หายากนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญ10 บาทครับปีพศ 2540 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ได้รับทราบข้อมูลกัน เรามาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีครับสีขาวและสีทองนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับขอบนอกเหรียญช่วงนี้ครับก็จะเป็น รูปเฟือง จากสลับเรียบนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะคล้ายๆกันครับกับปีพศ 2536 นั่นก็คือ ตรงกลางเหรียญครับจะมีพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่า10นะครับ เบื้องล่างครับก็จะมีเลขบอกราคาครับเลข10ไทยและเลข10อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็น ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2540 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2540 นี้นะครับ จะมียอดผลิตอยู่ที่9 ล้านนะครับ300,600 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ150 บาทนะครับ มีคนเคยถามนะครับว่าเหรียญปีพ.ศ. 2536 และเหรียญปีพ.ศ. 2540 นะครับซึ่งเป็นปีพ.ศ. 2536 นะครับ ที่มียอดผลิตที่เยอะกว่านะครับแต่ทำไม ราคาปี 36 ถึงแพงกว่าปี 40 นะครับก็เพราะว่าเนื่องจากว่า เหรียญปี 36 นะครับมี อายุการใช้งานค่อนข้างจะเก่ากว่านะครับมีซึ่งว่า ผลิตก่อนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับถ้าอยากจะได้เหรียญละ 1,000 ถึง 1,500 บาทนะครับแสงเทียนนำทางครับแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับไปดูเหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกินนะครับ ซึ่งอาจจะมีเป็นบางเหรียญนะครับบางเหรียญก็ไม่มีนะครับซึ่งเนื้อเกินยังไงพี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูกันเหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับ เหรียญ10 บาทครับปีพ.ศ. 2535 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นรุ่นใหม่ครับได้มีรู้จักข้อมูลกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งเหรียญนี้มีราคาก็ ค่อนข้างจะสูงนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญธรรมดานะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีครับสีขาวและสีทอง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่10 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะคล้ายๆกันนะครับ นั่นก็คือมีพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบน ก็จะเป็นอักษรเบลนะครับ ซึ่งมีความหมายบอกว่า10เบื้องล่างนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคาเลข10ไทยและเลข10อาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะมีตัวอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทยและด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2535 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศ 2535 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 13 ล้านนะครับ 805,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าน้อยนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 300 บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างจะสูงครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่มีความเก่าและยอดผลิตมา ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ ได้สะสมกันครับ อย่ามองว่าเป็นแค่เหรียญ10 บาทนะครับ เพราะว่าการเก็บสะสมเหรียญนะครับ ก็เป็นการออมเงินชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราเก็บได้มากเท่าไหร่เราก็ได้เงินมากมีเงินมากแค่นั้นนะครับสำหรับการออมเหรียญ จึงอยากจะแนะนำนะครับ ให้ได้เริ่มสะสมกัน เนื่องจากว่า อีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ มีกระแสข่าวออกมาไว้นะครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับ นั่นก็คือแน่นอนครับ ถ้าเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ติดมาด้วยนะครับ น่าจะสูงขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าตัวนะครับ ขนาดแค่ เหรียญที่หายากติดลำดับนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับ อาจจะเป็นเนื้อเกินครับ ราคานั้นก็ยังถึง 1,000 ถึง 1,500 บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญแบบนี้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับ แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ